วัตถุดิบหลักไม่ต่ำกว่าหนึ่งตันต่อวัน มากแค่ไหนไม่ต้องพูดถึงครับ นอกจากนี้แล้วยังมีโกดังเก็บผลไม้และของหวานอีกด้วย
ปลาสบะยำมะม่วงปลาสบะ ทานได้แปดร้อยคน
ทุกคนทำด้วยความเอาใจใส่ แม้จะทำเป็นจำนวนมากก็ตาม ที่นี่ทำวัตถุดิบเองทุกอย่าง แม้แต่เส้นที่เอาไว้ทำเมนูต่างๆ และพ่อครัวที่ทำหน้าที่ผัดผัก หุงข้าว และทอดปลา ซึ่งเป็นเมนูหลักก็จำเป็นจะต้องประจำที่อยู่แบบนี้ทั้งวันครับ ในเรื่องรสชาติก็คงดีเยี่ยมไม่แพ้ฝีมือการทำที่แสนช่ำชอง นอกจากนั้นก็จะขาดอาหารทานเล่นไปไม่ได้ครับ
ต้องทำเยอะเหรอครับ ติ่มซำพวกนี้
ประมาณเนี้ยยี่สิบห้าสิบยี่สิบชั้นแล้วก็ห้าสิบ
แม้แต่ติ่มซำในเข่งที่มีขนาดเท่าฝ่ามือเองก็มีไม่ต่ำกว่าพันเข่งต่อวัน ว่าแต่สิ่งที่นอนเรียงรายมากมายขนาดนี้คือไก่ใช่ไหมครับ
ยังครับเอ่อไปยังไฟแดง
ทำไมถึงมีเยอะจังล่ะครับ
นี่นุ้ยไปวันเดียวเนี่ยได้ประมาณสองร้อยตัวครับ วันเดียวสองร้อย
เขาเตรียมอาหารด้วยความคล่องแคล่วสมกับที่ต้องรับลูกค้าหลายพันที่ต่อวัน พ่อครัวมีหน้าที่จับเป็ดตลอดทั้งวัน เขาทำงานนี้มากว่าห้าปีแล้วครับ แต่ทว่าตอนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย เจ้าเป็ดมากมายถูกพ่อครัวเป่าลมจนกลายเป็นลูกโป่งไปแบบนี้ โอ้แม่เจ้า
ทำอะไรอยู่ล่ะครับ
เวลาเวลาผมเล่น เวลาใช้เตาเล่นผมเล่น
เมื่อจัดการภายในของเป็ดเสร็จ มันก็ถูกนำมาแขวนแล้วส่งไปขั้นตอนต่อไปครับ และสิ่งเหล่านี้ก็คือเครื่องมือที่ช่วยทำให้ขั้นตอนในการทำงานของพ่อครัวเป็นไปอย่างมีระบบ แล้วก็ถึงเวลาเสิร์ฟอาหารจากความเอาใจใส่ ท่าทางอร่อยไม่น้อยเลยครับ อย่าเอาแต่กินสิครับ บรรยายรสชาติให้เราฟังหน่อย
ปกติเป็ดจะเคี้ยวง่ายกว่า นิ่มกว่า
ระหว่างที่เดินอยู่นั้น เราก็เจอกับพนักงานสีหน้านิ่งเฉยครับ เหมือนพวกเขากำลังตำอะไรบางอย่าง หรือว่าทำทงคัตสึอยู่ครับ ความจริงคือพวกเขากำลังใช้ส้อมทิ่มหนังหมูอย่างเมามันนั่นเอง
ทำอะไรกันอยู่ล่ะครับ
แต่เราต้องให้จิ้มจิ้มแล้วก็ก็เกลือชูรสนะครับก็จิ้มจิ้มจิ้มจะได้เกลือชูรสจะได้เข้าไปข้างในหมูนู่นนะ
พวกเขาต้องจิ้มแบบนี้ทั้งวันเพื่อทำเป็นอาหารสำหรับลูกค้าในวันพรุ่งนี้ครับ และที่เห็นนี้ก็คือหน้าตาของเมนูนี้ดูกรุบกรอบน่ากินใช่ไหมล่ะครับ
จะไม่ใช้ไม่ทราบ
เราเพิ่งนำเสนอห้องครัวไปเพียงแค่หนึ่งในสามครับ และห้องครัวในส่วนต่อไปก็คือส่วนอาหารทะเลที่เปิดให้ลูกค้ามองเห็น ที่นี่มีตู้ใส่สัตว์น้ำสดๆ และเป็นส่วนที่จะทำอาหารหลังจากได้รับออเดอร์ ว่าแต่ว่านี่คือเมนูอะไรกันครับ
ปูผัดผงกะหรี่ครับ
เมนูปูที่เพิ่งจับมาได้วันนี้ผัดกับผงกะหรี่และไข่โดยไม่หวงเครื่องแค่เห็นก็พอจะรู้ว่ารสชาติยอดเยี่ยมสักแค่ไหน
รวมรวมกันชอบหมดเลยครับ คนไหนชอบอ่ะ คนไทยก็ชอบ ไทยชอบจีนชอบเกาหลีก็ชอบครับ
การรวมตัวกันระหว่างปูเนื้อนุ่มกับผงกะหรี่สมกับที่ผู้คนทั่วโลกชื่นชอบจริงๆแล้วเมนูต่อไปนะครับ เมนูหอยเชลล์สดๆราดด้วยซอสพริกหลากรส ตามด้วยเมนูต่างๆอีกมากมายที่ดูแล้วทำเอาเราน้ำลายไหลโดยไม่รู้ตัวเลยครับ
โอ้
ห้องครัวแห่งนี้ทำอาหารไม่ต่ำกว่าพันเมนูตั้งแต่อาหารพื้นๆของไทยอาหารจีนญี่ปุ่นและเกาหลีเรียกว่ามีทุกสิ่งที่ต้องการ หากกินอาหารเหล่านี้วันละเมนูก็จะต้องกินถึงสามปีถึงจะกินได้ครบนะครับช่างน่าทึ่งจริงๆแล้วแบบนี้รสชาติจะเป็นยังไงบ้างล่ะครับช่วยบอกหน่อยครับ
เยี่ยมมากครับดีเยี่ยมเลย
สดมากค่ะ
พูดง่ายๆว่ามีรสชาติที่ถูกปากลูกค้าทุกคนที่มาจากทั่วโลกครับเป็นรสชาติที่แสนอลังการสมกับเป็นภัตตาคารระดับโลกเลยจริงๆอีกฝั่งของภัตตาคารก็คือที่ตั้งของตู้โชว์สัตว์น้ำขนาดใหญ่ครับ มันเต็มไปด้วยสัตว์น้ำที่หาดูได้ยากในร้านอาหารทั่วไป
ประมาณสองร้อยกว่าชนิด
ใหญ่มากๆเลยครับ เริ่มจากกุ้ง ล็อบสเตอร์ ที่มีราคากว่า สองแสน วอนตลอดจนกั้งและกุ้งแม่น้ำอีกมากมายหลากหลายสายพันธุ์ แต่ทว่าที่สะดุดตาทีมงานของเราก็คือสิ่งนี้ครับ มันมีหน้าตาอย่างกับมนุษย์ต่างดาวเลยครับ และเหมือนแมลงเปลือกแข็งที่อยู่ในน้ำนี่แกเป็นใครกันบอกมา
นี่อะไรเหรอครับ
มันจะกินไข่มันอยู่อยู่ข้างใน ไข่
นี่คือแมงดาทะเลเป็นๆที่มีไข่อยู่เต็มท้องครับ ครัวแบบเปิดที่อยู่ตรงข้ามตู้โชว์ก็คือส่วนครัวสำหรับทำอาหารทะเลในหนึ่งวันมีลูกค้าบริโภคกุ้งเผาไม่ต่ำกว่าหมื่นตัว ล็อบสเตอร์ก็เป็นหนึ่งในเมนูที่ได้รับความนิยม ลูกค้าที่กินแม้กระทั่งเลือดของ ล็อบสเตอร์ เมื่อกินเป็นซาซิมิสดๆก็จะได้รสชาติที่แท้จริงของมันครับ ยังดิ้นอยู่เลยครับ ล็อบสเตอร์ซาซิมินั้นอุดมไปด้วยโปรตีนและมีแคลอรี่ต่ำทำให้เป็นที่นิยมสำหรับคุณผู้หญิงมากเลยครับ น่าอิจฉาจริงๆเห็นแบบนี้แล้วรสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นไงครับฟินไหมครับ
ว่าแต่ว่าอาหารนับสิบอย่างแบบนี้จะไปเสิร์ฟกับลูกค้าถูกได้ยังไงครับ
อาหารก็เยอะแถมโต๊ะก็เยอะ เวลาเสิร์ฟเนี่ยจะรู้ได้ยังไงล่ะครับ ว่าโต๊ะไหนเป็นโต๊ะไหน
เบอร์โต๊ะเขาจะมีบอกแต่ละร้านจะมีแต่ละเบอร์โต๊ะ
ในใบอาหารจะมีเบอร์โต๊ะเขียนไว้ทุกใบแบบนี้ครับ
แล้วมีถึงเท่าไหร่ล่ะครับ
อ่าอยู่ที่ประมาณหนึ่ง
ขึ้นหลักหนึ่งร้อยก็คอยบอกเขา เขาจะรับรู้ก็คือบอกว่าตกตรงไหนตกตรงไหนก็คือจะบอก โดยการวิธีส่งภาษาคือการพูดบอก
แต่ทว่าทีมงานก็ไปสะดุดตากับสิ่งใหม่เขาให้ครับ เด็กเสิร์ฟทุกคนต่างใช้โรลเลอร์สเก็ตในการเสิร์ฟอาหาร นี่เล่นกันอยู่หรือว่าทำงานกันอยู่แน่ครับ ดูสิครับคุณผู้ชมครับทำแบบนี้ในเวลางานได้ด้วยเหรอครับ
ทำไมถึงใช้โรลเลอร์สเก็ตเวลาเสิร์ฟอาหารล่ะครับ
ผมก็โซอาหารเฉยๆโยอาหารด้วยครับ
ที่นี่ว่ากว้าง ใช้สเก็ตเร็วกว่าครับ
พอได้ยินแบบนี้แล้วก็เริ่มพอเข้าใจแล้วครับ วิธีเสิร์ฟอาหารได้ไวในอาณาจักรอาหารแห่งนี้ก็คงมีแต่สเก็ตเท่านั้นแหละครับ ว่าแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะครับ ดูท่าจะไม่ใช่ทุกคนที่ใช้สเก็ตนะครับ
เดี๋ยวครับ คนอื่นเขาใช้สเก็ตกันหมด แล้วทำไมคุณถึงไม่ใช้ล่ะครับ
ไม่ไม่เป็นไรครับ
เพื่อให้เสิร์ฟได้อย่างรวดเร็ว ทักษะการเล่นสเก็ตจึงจำเป็นครับ แต่สำหรับพนักงานใหม่ที่เพิ่งเข้ามางานนี้ถือว่าไม่ง่ายเลย เดี๋ยวอาหารก็กระจายหมดหรอกครับแบบนี้ เขาต้องเล่นสเก็ตเพื่อเสิร์ฟอาหารได้อย่างรวดเร็ว ขอให้เล่นได้เร็วๆแล้วกันนะครับ ช่วงมื้อเที่ยงที่เต็มไปด้วยลูกค้า ทุกคนต่างกำลังกินกันอย่างอร่อย เมื่อลูกค้าต่างเพลิดเพลินกับอาหารจนอิ่มหนำแล้ว ก็มีคนเหล่านี้ครับทำหน้าที่คอยจัดการเศษซากที่เหลือ นั่นก็คือพนักงานเก็บกวาดนั่นเอง เขานำจานชามกองโตใส่รถเข็น แล้วไปที่ไหนสักแห่ง ทีมงานจึงเดินตามไปติดๆครับ
ที่นี่ทำอะไรล่ะครับ
อันนี้เป็นห้องล้างจานนะจากส่วนพนักงานต่อวัน
อ๋อ แล้วมีจานชามต่อวันประมาณเท่าไหร่ล่ะครับ
เป็นหมื่นอ่ะ เพราะมันเยอะมากอ่ะ ทัวร์เยอะ ทัวร์ลูกค้าเยอะ
ผู้คนที่นี่ตั้งหน้าตั้งตาล้างจานกันทั้งวันครับ และนั่นอาจเป็นที่มาของทักษะที่แสนจะไม่ธรรมดาอย่างที่เห็นนี้
ก็เลยใส่ ใส่นี้ ใส่นี่ว่ามันมันจะได้เร็วกว่าครับ ก็เลยเออต้องเร็วเร็วหน่อยเออนี่แหละ
พวกเขาต้องจับถ้วยชามทั้งวันทำให้เกิดทักษะโดยอัตโนมัติทำแบบนี้แล้วสมกับเป็นมืออาชีพจริงๆครับ นอกจากการล้างจานก็ยังมีงานอย่างอื่น หลังจากลูกค้ากลับไปแล้วผ้าปูโต๊ะก็ถูกนำออกมาจนหมด
ดูแลความสะอาด ดูแลห้องผ้า
เรารู้สึกได้ถึงความโอ่อ่าของภัตตาคารอีกครั้งครับ เนื่องจากต้องใช้ผ้าปูโต๊ะและเก้าอี้นับพัน จึงต้องมีห้องสำหรับซักผ้าโดยเฉพาะ เมื่อซักเสร็จก็จะนำมารีดให้เรียบอย่างที่เห็น
ผ้าเยอะๆรีดผ้าทั้งวัน
และนี่ก็คือพนักงานอีกส่วนที่ทำงานอยู่ในที่ที่เรามองไม่เห็นครับ การจะปูผ้าปูโต๊ะนั้นจำเป็นต้องใช้ทักษะแค่เพียงครั้งเดียว เห็นแบบนี้แล้วคงไม่ได้เพิ่งมาหัดทำแน่ๆครับ
วันละประมาณห้าร้อยกว่าโต๊ะนะครับห้าร้อยกว่าเราจัดทุกวันห้าร้อยกว่า
ไม่ใช่ห้าสิบนะครับแต่เป็นห้าร้อยโต๊ะ นอกจากนั้นก็ต้องจัดถ้วยชามเอาไว้ให้เป็นระเบียบด้วย ภัตตาคารกลางแจ้งที่ใหญ่โตเหมือนพระราชวังอีกแห่งนอกจากทัศนียภาพอันสวยงามก็ยังมีอีกสิ่งให้เราได้ดูกันครับ มีเชือกสองสายทอดยาวอยู่กลางร้านสะดุดตาทีมงานของเราเข้าให้อย่างจัง
เชือกตรงกลางนั่นคืออะไรล่ะครับ
ตอนนี้ลงมาตอนกลางคืนนะครับ มีหม้อไฟลงมา
การเสิร์ฟสุดพิเศษเลยครับ แล้วเราก็มองไปตามสายตาของทุกคนจนเจอเข้ากับ เดี๋ยวก่อนนะครับ นั่นคือนั่นคือคนนี่ครับ เขาถืออาหารไว้ในมือแล้วก็เหาะลงมาด้วยความรวดเร็วจากที่ไกลๆ เขากลายเป็นสายลมแหวกว่ายอยู่กลางอากาศของภัตตาคาร เขาโพสท่าทางการเหาะและการทรงตัวอยู่กลางอากาศได้เป็นอย่างดี และลงสู่พื้นอย่างนุ่มนวลราวกับเป็นคนจากสำนักบูลิ้มก็ไม่ปาน แบบนี้เอาไปสิบคะแนนเต็ม อาหารที่เสิร์ฟมากลางอากาศเป็นการเสิร์ฟอันโดดเด่น ที่ไม่ได้สัมผัสกับครอบครัวแล้วก็คงจะเป็นมื้ออาหารในความทรงจำอันสุดแสนน่าประทับใจ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
อร่อยมากค่ะ และบริการแบบอืมทำให้มีสีสันทานอาหารรู้สึก มันมีชีวิตชีวาขึ้น
การเสิร์ฟสุดพิเศษนี้ดึงดูดลูกค้าจนถึงขนาดลืมอาหารตรงหน้าไปชั่วครู่เลยล่ะครับ เมื่อแสงแห่งวันหมดลง ภายในภัตตาคารก็ส่องสว่างไปด้วยแสงโคม เรามาห้องครัวอีกครั้งครับเพื่อมาดูเมนูที่เสิร์ฟเฉพาะมื้อเย็นกัน
ห้องครัวนี้สำหรับทำอาหารอะไรล่ะครับ
กุ้งเผา ล็อบสเตอร์ กุ้งแม่น้ำ รวมมิตร
อาหารทะเลบนเตาย่าง ระหว่างที่อาหารทะเลเหล่านี้กำลังเปลี่ยนสีจนสวยและดู